สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้อยู่กับผม เด็กชายชิษณุพงษ์บัวแผน
และดิฉัน เด็กหญิงกนิกา กิ่งแก้ว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการบ้านซ่านนิว รายการที่จะพาทุกท่านไปอัปเดตเรื่องราวข่าวสารภายในโรงเรียนบ้านซ่านครับ
ค่ะ คุณชิษณุพงศ์ ได้ข่าวว่าวันนี้จะมีการประเมินการประกันคุณภาพภายนอกสถานศึกษาโดยสมศ เราไปชมภาพบรรยากาศกันดีกว่าค่ะ ว่าโรงเรียนบ้านซ่านจะมีการเตรียมตัวอย่างไรบ้าง ขอส่งต่อหน้าที่นี้ให้กับคุณกันวราและคุณธรรมราชค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคณะกรรมการรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาทุกท่านค่ะ ดิฉัน เด็กหญิงกันวราพันพละ
กระผมเด็กชายธรรมราชเรืองทิพย์ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนบ้านซ่านวันนี้พวกเราจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมโรงเรียนบ้านซ่านกันครับ ตามมาเลยครับ
โรงเรียนบ้านซ่าน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขตสอง ตั้งอยู่ที่เลขที่สาม หมู่สอง ตำบลบ้านซ่าน อำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัย มีเนื้อที่ สิบสี่ ไร่ เก้าสิบ ตารางวา
โดยจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสองถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จัดเป็นสถานศึกษาระดับกลาง มีนักเรียนจำนวน สองร้อยยี่สิบหก คน ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา จำนวน ยี่สิบสาม คน ภายใต้การบริหารงานของนายมานิต ณ วรัตนารมณ์ และฝ่ายบริหารงานของโรงเรียนบ้านซ่าน ดังนี้
ฝ่ายบริหารงานทั่วไป นายอภิชัยลีหุง ฝ่ายบริหารงานวิชาการ นางสาวปนัดดาเดชแฟง ฝ่ายบริหารงานบุคคล นางสาวสาลินีขำจันทร์ ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ นางสาวสุกัญญาสุขจำนง โรงเรียนบ้านซ่าน ได้ดำเนินการมุ่งพัฒนา บริหารจัดการคุณภาพการศึกษา เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้เรียน ให้เป็นไปตามนโยบายและเป้าหมายของสถานศึกษา
โดยเปิดหลักสูตรการเรียนการสอนแบบห้องเรียนสามัญจำนวน สิบเอ็ด ห้องเรียน และห้องแหล่งการเรียนรู้ในสถานศึกษา ได้แก่ ห้องสมุด
ห้องคอมพิวเตอร์
ห้องยูสเน็ต
ศูนย์เพื่อนใจ To be number one ค่ะ ห้องวิทยาศาสตร์
ห้องดนตรีไทย และห้องดนตรีสากล
ดวงตะวันจะลาลับไปก่อนไฟดวงนี้จะเลือนหายไป ฉันจะมีเธออยู่ให้เธอรู้ในใจตลอดก่อนเสียงที่ลมได้พาพัดไปกลับกลายเป็นเสียงแห่งความเงียบงันที่ฉันและเธอได้เก็บความรักที่เรา
ต่อไปขอส่งต่อหน้าที่ให้กับคุณกนิกาและคุณชิสนุพงษ์บัวแผนค่ะ
ขอบคุณคุณกันวราและคุณธรรมราชมากค่ะ และด้วยโรงเรียนบ้านซ่านมีความตั้งใจที่จะพัฒนาศักยภาพของนักเรียนอย่างรอบด้าน เท่าเทียม และมีประสิทธิภาพตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียนบ้านซ่านที่ว่าโรงเรียนบ้านซ่านเป็นองค์กรแห่งความเป็นเลิศ สร้างคนดี มีคุณภาพ มีความสุข บนพื้นฐานความเป็นไทย ภายใต้แนวคิดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คู่เคียงภูมิปัญญาท้องถิ่น จึงส่งผลให้โรงเรียนบ้านซ่านได้รับรางวัลคุณภาพต่างๆ ดังนี้ค่ะ
หนึ่ง รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยกระทรวงศึกษาธิการ สอง รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภทสถานศึกษาระดับประถมศึกษาขนาดกลาง ระดับยอดเยี่ยม สาม รางวัลยกระดับคุณภาพโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับสองดาว
สี่ รางวัลการมีรูปแบบการนิเทศภายในสถานศึกษาที่ประสบความสำเร็จเป็นแบบอย่างได้ระดับดีมาก ห้า การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินของสถานศึกษาออนไลน์ ไอ ที เอ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับ เอ เอ ค่ะ
ครับ ต่อไปเรามาดูการปฏิบัติหน้าที่ของครูและบุคลากรทางการศึกษากันบ้างดีกว่าครับ โรงเรียนบ้านซ่านได้มีการจัดอบรมและเข้าร่วมการประชุม สัมมนาผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อพัฒนาความรู้ทางวิชาชีพอยู่เสมอ รวมทั้งมีการนิเทศครู การประเมินการปฏิบัติงาน และส่งเสริมให้ครูใช้กระบวนการ พี แอล ซี อย่างเป็นระบบ และพัฒนาศักยภาพในการจัดการเรียนการสอนอยู่เสมอ จึงส่งผลให้คณะครูโรงเรียนบ้านซ่านได้รับรางวัลคุณภาพต่างๆ ดังนี้
หนึ่ง ครูสิริพรจอมสัง รางวัลครุชน คนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรม ระดับประเทศ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอง ครูปนัดดาเดชแฟง รางวัลชนะเลิศ ผลงานวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในการจัดการเรียนการสอนภาษาไทย ระดับเยี่ยม โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขตสอง และรางวัลครูผู้สอนดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภทครูผู้สอนกลุ่มสาระภาษาไทย โดยสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสุโขทัย
สาม ครูแพรวพาพ้นภัย และครูอำภาผาด่าน รางวัลครุชนคนคุณธรรม ประเภทครูผู้สอนระดับดีเยี่ยม โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขตสอง สี่ ครูปนัดดาเดชแฟง ได้รับการยกย่องชูเกียรติ เป็นบุคคลต้นแบบด้านครูที่เป็นเลิศด้านการศึกษา และสนับสนุนการศึกษาปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขตสอง
ด้านการจัดการเรียนการสอน ครูผู้สอนมีการใช้สื่อ สนับสนุนการจัดการเรียนรู้ และอุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆ เพื่อส่งเสริมการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างสร้างสรรค์ ในห้องเรียนที่ปลอดภัย และมีสภาพแวดล้อม และแหล่งเรียนรู้ที่เอื้ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้เรียนอย่างรอบด้าน
นอกจากนี้ยังมีกระบวนการเฝ้าระวังการคัดกรองเบื้องต้นสำหรับนักเรียนที่ต้องการความช่วยเหลือ โรงเรียนบ้านซ่านมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยการสร้างเครือข่าย และการมีส่วนร่วมของผู้ปกครองชุมชน และหน่วยงานภายนอก เพื่อร่วมมือกันช่วยเหลือ ป้องกัน และแก้ไขปัญหา เพื่อให้นักเรียนได้รับการส่งเสริมพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ เป็นคนเก่ง ดี มีความสุข
โรงเรียนบ้านซ่านได้ดำเนินการตามกระบวนการ ห้า เอ ทู เอส ในการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอน เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ซึ่งผลในการดำเนินการครั้งนี้ ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนบ้านซ่านมีศักยภาพและผลการเรียนที่ดี และพัฒนาความสามารถของผู้เรียน โดยได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้
หนึ่ง รางวัลการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่าเฉลี่ยรวมสูงกว่าระดับประเทศ โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขต สอง
สอง รางวัลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายวิชาภาษาไทย ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ค่าเฉลี่ยรวมสูงกว่าระดับประเทศ
สาม รางวัลระดับเหรียญทองระดับชาติ การแข่งขันศิลปหัตถกรรม อาทิเช่น การแข่งขันจักสานไม้ไผ่ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก การแข่งขันเครื่องบินพลังยาง ประเภทบินนานปล่อยอิสระ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม
สุดท้ายนี้ โรงเรียนบ้านซ่าน ขอขอบพระคุณคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาคีเครือข่าย ผู้ปกครองนักเรียน ส่วนราชการ คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และชุมชนที่เกี่ยวข้องในการมีส่วนร่วม ในการพัฒนาโรงเรียนบ้านซ่าน ให้มีคุณภาพ เป็นที่ยอมรับของชุมชน และสังคมตลอดมา
ตามวิสัยทัศน์ที่ว่าโรงเรียนบ้านซ่าน เป็นองค์กรแห่งความเป็นเลิศ สร้างคนดี มีคุณภาพ มีความสุข บนพื้นฐานความเป็นไทย สำหรับวันนี้กับผมเด็กชายชิษณุพงษ์บัวแผน
ดิฉัน เด็กหญิงกนิกากิ่งแก้ว ขอตัวลาไปก่อน แล้วไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ